สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อาจารย์Mathuleeนะคะ จะมาชวนเด็กๆคุยกันในเรื่องของการบวกที่มีผลลัพธ์ไม่เกินหนึ่งร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการบวกแบบมีการทดนะคะ วิธีการจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ
เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการบวกไม่เกินหนึ่งร้อยแบบมีการทดนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนแบบการบวกแบบไม่มีการทดกันบอกกันก่อนนะคะอ่าครูจะให้ไว้ทั้งหมด เก้า ข้อค่ะ เด็กๆลองฝึกนะคะ ทบทวนกันสักหน่อยก่อนที่เราจะไปในเรื่องต่อไปนะคะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ข้อแรกค่ะ ยี่สิบเอ็ดบวกสามสิบห้า ค่ะ ตอบว่า ห้าสิบหก นะคะ ข้อต่อมาค่ะ สี่สิบสองบวกห้าสิบสาม ค่ะ เก้าสิบห้า นะคะ ข้อต่อมาค่ะ เจ็ดสิบบวกสิบเก้า ค่ะ แปดสิบเก้า นะคะ ต่อไปค่ะ เก้าสิบสองบวกสาม ค่ะ เก้าสิบห้า นะคะ ค่ะ ห้าสิบสี่บวกสิบห้า หกสิบเก้า นะคะ แปดบวกเจ็ดสิบ ก็เจ็ดสิบแปด นะคะ ห้าสิบบวกสิบสาม หกสิบสาม ค่ะ สี่สิบเอ็ดบวกสิบ ห้าสิบเอ็ด นะคะ และ สามสิบสี่บวกห้าสิบ ก็จะเป็น แปดสิบสี่ นะคะ อ่า นอกจากนี้นะคะ อยากให้ลองฝึกคิดนะคะ อ่า การบวกตัวนี้นะคะ อ่า ให้ลองบวกหกข้อนะคะ เขาให้ฝึกอย่างรวดเร็วด้วย แล้วจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์Mathuleeแนะนำตรงนี้นะ อย่างเช่นข้อแรกค่ะ เจ็ดสิบ บวกสิบแปด อืม ศูนย์บวกแปดได้แปด เจ็ดบวกหนึ่งได้ แปด ใช่ไหมคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกก็จะตอบ แปดสิบแปด เด็กๆสังเกตนะคะ หลักหน่วยเนี่ยเขาเกิดจากศูนย์บวกแปดก็เลยได้แปด แล้วก็เจ็ดบวกหนึ่งจะเห็นว่าหลักหน่วยเป็นแปดเหมือนเดิมนะคะ หลักสิบเป็นจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ไปหนึ่ง อ่ะแล้วลองดูอีกข้อหนึ่ง ห้าสิบ บวกสิบสี่ นะ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ ห้าบวกหนึ่งได้หก จะเห็นว่าหลักสิบเพิ่มขึ้นไปหนึ่ง แต่ว่าหลักหน่วยก็คือเหมือนกับตัวที่บวกเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้น ห้าสิบบวกสิบสี่ ก็จะเป็นหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นเด็กๆตอบไปได้อย่างรวดเร็วหรือยังว่า สามสิบบวกสิบสอง จะตอบเท่าไหร่คะ อ่า ใช่แล้วนะคะ สี่สิบสอง นะคะ หกสิบบวกสิบเอ็ด ล่ะ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ สี่สิบบวกสิบสาม ห้าสิบสาม และ แปดสิบ บวก สิบ ก็จะเป็น เก้าสิบ นะคะ ถ้าทำตรงนี้ได้รวดเร็วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ สำหรับการบวกที่มีการทดนะคะ ห้าสิบสี่ บวก สิบเก้า เดี๋ยวเราลองบวกนะคะ แบบวิธีการกระจายก่อน ซึ่งเราก็จะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกแนวตั้งเนาะ ก็จะเป็น ห้าสิบสี่ บวก สิบเก้า แล้วเราก็กระจาย ห้าสิบสี่ ค่ะ ได้เป็น ห้าสิบ บวก สี่ นะคะ แล้วก็บวกกับ สิบ บวก เก้า อ่า สี่ บวก เก้า ได้ สิบสาม ห้าสิบ บวก สิบ ได้ หกสิบ ตอบครูอย่างรวดเร็วเลย หกสิบ บวก สิบสาม เป็น เจ็ดสิบสาม ซึ่งถ้าเรานะคะ เขียนเฉพาะ ห้าสิบสี่ บวก สิบเก้า บวกแบบวิธีรัด เก้า บวก สี่ ได้ สิบสาม ใช่ไหม สิบสาม แต่ว่าใส่เลขได้แค่ตัวเดียว ดังนั้นตัวที่อยู่ได้ก็จะเป็นหลักหน่วย ก็ใส่ สาม แล้วเอาหลักสิบคือ หนึ่ง ไปทดไว้ที่หลักสิบนะคะ หนึ่ง บวก ห้า เป็น หก บวกอีก หนึ่ง เป็น เจ็ด คำตอบคือ เจ็ดสิบสาม เหมือนกันเลย ถูกไหมคะ อ่า ดังนั้นวิธีการบวกเราก็จะสามารถบวกด้วยวิธีลัดก็ได้นะคะ โดยการบวกที่หลักหน่วยก่อนเสมอนะคะ บวกที่หลักหน่วยแล้วค่อยบวกตามด้วยหลักสิบ แต่มีกติกาอยู่ว่าถ้าบวกหลักหน่วยแล้วนะคะ คำตอบที่ได้มากกว่า เก้า นะ เราจะต้องใส่เฉพาะหลักหน่วยแล้วก็เอาหลักสิบไปเติมที่หลักสิบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาหาคำตอบของเรานะคะ ให้เด็กๆลองทำสามข้อนะคะ อ่า ลองหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคะ หลังจากนี้นะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ ได้คำตอบหรือยังเอ่ย อ่า มาดูข้อแรกนะคะ ห้าสิบเจ็ด บวก สิบห้า เจ็ดบวกห้าเป็น สิบสอง ใส่ได้เฉพาะ สอง แล้ว หนึ่ง เอาไปไว้ที่หลักสิบ ห้าบวกหนึ่ง ทดหนึ่ง เป็น เจ็ด ก็ได้คำตอบเป็น เจ็ดสิบสอง นะคะ ต่อไป สี่สิบสอง บวก สามสิบเก้า สอง บวก เก้า เป็น สิบเอ็ด ใส่เฉพาะหลักหน่วยคือ หนึ่ง แล้วก็เอา หนึ่ง อีกตัวไปทดไว้ สี่บวกสาม เป็น เจ็ด ทดหนึ่ง เป็น แปด อ่า แปดสิบเอ็ด นะคะ ต่อไป เจ็ดสิบเก้า บวก ห้า เก้า บวก ห้า เป็น สิบสี่ ใส่ได้เฉพาะหลักหน่วยก็คือ สี่ แล้ว หนึ่ง ก็เอาไปทดนะคะ เจ็ด ทดหนึ่ง เป็น แปด เท่านี้เองนะคะ ได้คำตอบถูกต้องกันใช่ไหมล่ะนะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปการบวกแบบมีการทดนะคะ ได้ดังนี้นะ อันดับแรกก็คือเขียนหลักเลขให้อยู่ตรงกันนะคะ หลักสิบหลักหน่วยนะคะ หลักสิบตรงหลักสิบหลักหน่วยตรงหลักหน่วย อันดับที่สองก็คือเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนเสมอ จากนั้นเราค่อยบวกที่หลักสิบนะคะ ทีนี้ถ้าบวกแล้วหลักหน่วยได้มากกว่าเก้านะคะ เราก็จะใส่หลักหน่วยไว้ตรงกับหลักหน่วย ส่วนตัวที่เกินเราก็จะไปทดไว้ที่หลักสิบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำได้หรือไม่ได้หรือขัดข้องตรงไหนนะคะ หรือทำได้แล้วนะคะ บอกให้อาจารย์มัทุลีรู้นะคะ หรือว่าอยากจะให้ช่วยแนะนำในส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ